สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านครับ อ่าพบกับผมนะครับพี่ๆบอยพระรองนะครับ อ่าดูมาดูพระกันพี่ๆ อี พี ที่เจ็ดสิบเจ็ด ว่าบอยพระรองได้อะไร จะไปทำคลิปให้พี่ๆได้รับชมนะครับ อ่ามีอะไร นี่พี่ๆหลวงพ่อทอง หลวงพ่อทองรุ่น เหรียญนั่งพาน ชนะมารรุ่นแรกนะพี่นี่หลวงพ่อทองสุทธสีโลปีหกศูนย์ พร้อมกล่องเดิมๆนะครับเหรียญ ทองแดงลมดำเอ้ยลมมันปูนะพี่พี่ลมมันปู อ่า อุดมโชคอุดมทรัพย์อุดมลาภนะพี่พี่ ต่อโค้ดหมายเลขสองศูนย์สองหก อ่านี่ก็ภาพชัดดีนะพี่พี่ถ้าแสงธรรมชาติ อ่าอยู่มอเตอร์เวย์นะพี่บอยพระรองอยู่มอเตอร์เวย์เลยนะ กำลังจะเข้ากรุงเทพนะ อ่า หรือว่าจะเปิดราคาเลยดีกว่าพี่ๆเปิดราคาเลยแล้วกันพี่ๆ แสงมันชัดดีอ่ะ แต่ถึงไม่มีกล้องแต่ว่ามันก็ชัดนะก็เลยอยากจะ เอ่อนี่นะครับ พร้อมเลี่ยมแล้วกันพี่ๆเอาเปิด <coughs> เปิดราคาให้เลยแล้วกันเอาไป เอาไปสามร้อยรวมส่งแล้วกันพี่พี่นี่สามร้อยนะสามร้อยรวมส่งหลวงพ่อทอง หลวงพ่อทองสุทธสีโล อันนี้เป็น อยู่ในซีนไม่ชัด อยู่ในซีนไม่ชัด เดี๋ยวนะพี่ เป็นสมเด็จคะแนน รุ่นประประวัติศาสตร์สองร้อยปีนะพี่พี่รุ่นประวัติศาสตร์สองร้อยปีวัด วัดเกตชโยวรวิหารนะพี่พี่วัดเกตชโยอ่างทอง นี่นะครับอันนี้เป็นพิมพ์คะแนนนะพี่พี่จะมีหลายพิมพ์อยู่นะครับ ก็จะมีหกเจ็ดพิมพ์นะ อันนี้เป็นพิมพ์คะแนนนะครับ สภาพสมบูรณ์เลยข้างหลังก็จะมีหมึก หมึกปั๊มนะเป็นสีส้มๆนะพี่อันนี้จะเป็นลางๆหน่อยละ แต่พระสวย นี่ผสมมวลสารเก่านะครับของสมเด็จ พวกสมเด็จวัดเกตนะครับเกตชโยนะครับ นี่ น่าใช้น่าสะสมนะครับองค์ เล็กๆองค์เป็นพิมพ์คะแนนนะพี่ๆสำหรับ ผู้หญิงสำหรับเด็กได้นะพี่ๆเอาไปสามร้อยรวมส่งแล้วกันพี่ๆสามร้อยรวมส่ง ทุกรายการบอยพระรองรับประกันแท้ให้ทุกรายการนะพี่ๆไม่มีวัดดวงนะครับ อ่านี้ได้รูปมาหนึ่งบาน หลังๆนี่นานๆจะได้มาทีแล้วนะพี่ๆแต่ก่อนนี่เห็นเยอะอยู่ นี่นะครับเป็นรูปปีหกหกนะพี่ๆรูปฉากขาวนั่งเต็มองค์หลวงพ่อกวย ชุตินทโลนะครับ อ่าภาพนี้เป็นภาพออกปีหกหกนะครับ นี่นะครับข้างหลังก็จะเป็นแผ่น ทองแดงปั๊มหนุมานเชิญธงนะครับ แล้วก็มี ยันนูนขึ้นมาข้างบนนะครับนี่นะครับ รับประกันแท้นะพี่ๆบานนี้นะครับรับประกันแท้ทุกทุกรายการแหละพี่ๆรับประกันแท้ อ่าพี่ท่านไหนชอบบอยพระรองเอาห้าร้อยแล้วกันพี่ๆนี่นะครับ จากขาวนิยมนะครับเอาไปห้าร้อย อันนี้คะแนนหลวงพ่อแพรพี่ๆคะแนนหลวงพ่อแพร เนื้อออกเป็นผงน้ำมันนี่ สวยคลาสสิก นี่นะครับ เออถ้าอยู่ในซีนมันจะไม่ชัดนะ ตอนแรกว่าจะให้ดู เปิดราคาเลยแล้วกันพี่จะได้ไม่ต้องไปทำคลิปตรงตอนมืดๆนะนี่นะครับสวยไหมพี่พี่ ถ้าแป้งเจิมเดิมๆนะครับนี่ข้างหลังเป็นยันพุทธซ้อนอันนี้ไม่ทราบปีเหมือนกันนะ เดี๋ยวบอยพอลองไปหาข้อมูลให้นะพี่ๆสำหรับพี่ๆท่านไหนชอบนะครับ อันนี้ก็เอาสามร้อยแล้วกันพี่ๆสามร้อยเท่าคะแนนเมื่อองค์เมื่อกี้แหละนี่ สวยเลยคู่กัน นี่นะครับ ต่อไป นี่ ของสวยงามนะครับ limited เหรียญเนื้อเงินนะครับ เหรียญแปะลงสีรุ่นแรกนะครับเนื้อเงินของ หลวงพ่อทองสุทธสีโลนะครับพี่ๆยาแดงเสื้อน้ำเงินนะครับ นี่รายการนี้เนื้อนี้ จัดสร้างเพียงหนึ่งร้อยยี่สิบองค์นะพี่ๆอันนี้หมายเลขหนึ่งหนึ่งนะครับพี่ๆนี่เห็นไหมหมายเลขหนึ่งหนึ่งนะ เป็นเนื้อเงินด้วยนะครับ อ่าสวยเลย นี่จมูกสวยปี๊ดเลยพี่ๆนี่นะครับ เป็นเนื้อเงินนะครับนิยมเป็นของหลวงพ่อทองนะพี่ๆเป็นของหลวงพ่อทองวัดบ้านไร่นะครับ นี่นะปีหกสาม อ่าสวยๆเลย พี่ท่านไหนชอบนะครับ ของสวยของงามนะครับ เลขเลขสวยด้วยนะครับเลขหนึ่งหนึ่งนะครับเลขเลขเบิ้ลนะครับ เหรียญนี้บอยพอลองเอาหนึ่งพัน หนึ่งพันเจ็ดร้อยแล้วกันพี่พี่อ่านี่นะครับ นี่ผมก็ซื้อมาพันกว่าบาทนะพี่ไม่ได้ซื้อมาถูกนะครับ นี่ชอบชอบก็ซื้อได้แหละพี่พี่พี่บางท่านนี่เรื่อง เรื่องเงินไม่ใช่ปัญหานะครับปัญหา ปัญหาอยู่ที่ว่าหาของสวยมาให้พี่ๆไม่ได้นะครับอันนี้มีมาแล้วนะพี่ๆของสวยนะครับ นี่นะแปะลงสีหลวงพ่อทองรุ่นแรกนะครับ เอาไป หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะพี่ๆรับประกันแท้นะครับ แล้วก็นี่ได้ของสวยสมบูรณ์มาอีกหนึ่งองค์พี่ๆนี่นะครับ เป็นพระร่วงหลังรางปืนนะครับ ปีหนึ่งห้า ออกวัดเทพธิดารามนะครับกรุงเทพ ของ หลวงพ่อแดงนะครับหลวงพ่อแดงเขาไอ้วัดเขาบันไดอิฐพี่ๆปลุกเสก นี่นะครับ สวยสมบูรณ์เลยพี่ๆองค์นี้นะครับ นี่นะครับสวยสมบูรณ์จะต้องเป็นเนื้อผงน้ำมันนะพี่ๆรุ่นนี้จะต้องเป็นเนื้อผงน้ำมันนะครับ นี่นะครับสวยเดิมๆเลยพี่ๆนี่สภาพไม่ผ่านการใช้เลย อันนี้มี มีลงหนังสือนะพี่ๆมีลงหนังสือมีลงเว็บไซต์มีข้อมูล การจัดสร้างชัดเจนนะครับพี่ๆนี่ไม่ไม่ได้มายัดเล่นนะครับนี่ของแท้นะพี่ๆชัดเจนนะครับ ปีหนึ่งหก เอ้ยปีหนึ่งห้าหนึ่งหกนี่แหละพี่ๆออกวัดเทพธิดารามนะพี่ๆลองไปหาข้อมูลดูนะครับ อ่าหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับแท้ทันหลวงพ่อแน่นอนครับ พี่ท่านไหนชอบบอยพวกเราเอาเจ็ดร้อยนะพี่ๆเจ็ดร้อยรวมส่งนะครับ สวยสมบูรณ์เลยองค์นี้ แล้วก็ แล้วก็ อีกเหรียญหนึ่ง อ่าเหรียญประสบการณ์อีกเหรียญหนึ่งนะพี่ๆ เหรียญประสบการณ์อีกเหรียญหนึ่ง เหรียญหลวงพ่อผางจิตตคุตโตนะครับวัดอุดมคงคาคีรีเขตปีหนึ่งเจ็ดนี่ ที่ระลึกสร้างศาลาการประเรียนนะครับ อันนี้เป็นเหรียญประสบการณ์อีกหนึ่งรุ่นเลยนะพี่ๆเขาเรียกในกลุ่มหรือว่า ในสายเขาเรียกเหรียญรุ่นเข็มงอนะพี่นี่ เขาเรียกรุ่นเข็มงอพี่ๆก็น่าจะเดาออกนะครับว่าเข็มงอคืออะไรนะครับ ก็มีคุณลุงท่านหนึ่งนะครับ ท่านไปโรงพยาบาล แล้วคุณหมอจะ วันนั้นจะได้ฉีดยานะครับคุณหมอ ก็ได้ทำการฉีดยาให้นี่แหละพี่ๆแต่ฉีดยาไม่เข้านะครับเข็มแทงไม่เข้านะครับเข็มงอเลยนะครับ ในตัวคุณลุงก็ห้อยเหรียญรุ่นนี้นะครับเพียงเหรียญเดียวนะพี่ๆก็เลยได้ชื่อรุ่นประสบการณ์ว่ารุ่นเข็มงอนะครับ อ่าข้างหลังก็จะสวยๆเลยข้างหน้าบล็อกบล็อกก็จะตื้นๆอย่างนี้นะพี่ๆข้างหน้า แกะบล็อกหน้าหลวงพ่อส่วนมากก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่สวยๆนี่พันกว่าบาทนะพี่พันปลายเลยนะพันห้าถึงพันเจ็ดพันแปดนะ นี่เหรียญนี้ ถ้าใครชอบนะพี่ๆอันนี้บอยพระรองดูเป็นผิวใหม่นะพี่ ถ้าใครชอบนะผมเอาไป เอาไปเจ็ดร้อยห้าสิบแล้วกันพี่ๆอ่า อันนี้พระไม่ได้สึกเลยนะพี่ๆแต่มองเป็นผิวใหม่เฉยๆนะครับนี่นะข้างหลังสวยๆเลย อ่านี่นะครับ เอาไปเจ็ดร้อยห้าสิบนะพี่ๆรับประกันแท้นะครับ บอยพระรองรับประกันแท้พี่ๆทุกรายการนะครับเหรียญประสบการณ์นะพี่นี่ รุ่นเข็มงอ ลองไปหาข้อมูลดูก่อนก็ได้นะครับ สวยเดิมๆนี่พันกว่าบาท พันเห็นเห็นเขาขายพัน พันกลางๆอ่ะถึงพันปลายๆนะพี่ๆ อ่าแล้วก็ เหรียญสุดท้าย นี่เป็นเหรียญใต้ร่มเย็นนะพี่ เหรียญหลวงปู่ทวดปีสองห้าสองหกรุ่นใต้ร่มเย็นนะครับ อ่านี่สวยเดิมๆเลยพี่ๆเนื้ออัลปาก้านะเอ้ยเนื้อนิกเกิลชุบนิกเกิล เป็นบล็อกวัดนะพี่ๆบล็อกวัด สวยเลยองค์นี้ นี่นะครับ อ่ารับประกันแท้นะอันนี้ออกปีสองหกประสบการณ์เหมือนกันนะพี่ๆใต้ร่มเย็น มือใหญ่ขายกัน สองพัน สองพัน กว่านะ สภาพนี้บล็อกวัดสวยๆแบบนี้บอยพระรองเอา เอา หนึ่งพันเจ็ดร้อย แล้วกันพี่ๆ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะพี่ๆนี่นะครับ ประหยัดไป สองร้อย สามร้อย ก็ยังดีนะพี่ๆหรือไหวเท่าไหร่ก็ลองดูนะพี่ๆบอยพระรองลดให้ได้บอยพระรองลดให้นะครับ อ่า สวยๆเลย ใต้ลมเย็นนะครับ ปีสองหกโอเคก็ประมาณนี้นะพี่ๆตอนแรกว่าจะไปให้ดูทำคลิปไตเติ้ลให้ดูเฉย เห็นภาพมันสวยดีก็เลยเปิดราคาเลยแล้วกันนะครับ ก็หายไปหลายวันนะพี่ๆผมไปรับลูกชายมานะครับไป รับลูกชายปิดเทอมนะครับจากสุรินทร์นะพี่ๆมาอยู่กรุงเทพ ก็จะพาเขาเที่ยว สวนสัตว์พาไปเที่ยวทะเลแล้วก็ สวนสนุกสามอย่างสามที่นะครับแล้วก็ค่อย พากลับบ้านนะครับ ก็เลย ยุ่งๆอยู่นะครับยังไม่มีเวลาทำคลิปวันนี้ก็เลยลองแสงดูแสงมันชัดดีก็เลยทำคลิปให้พี่ๆนะครับ ก็ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านเลยนะครับที่เมตตาบอยพระรองติดตามมาโดยตลอดนะครับ แล้วก็ช่วยเช่าซื้อช่วยอุดหนุนบอยพระรองนะครับ แล้วก็ทักมาพูดคุยทักทายกัน บอยพระรองขอบคุณมากเลยนะครับพี่ๆที่อยู่ด้วยกันมานะครับ โอเคก็พี่ๆท่านไหนชอบก็ติดต่อมาได้นะครับเดี๋ยวบอยพระรอง ไอ้ลงเบอร์โทรไว้ให้ใน หน้าช่องนะครับ โอเคก็ อี พี นี้ก็ประมาณนี้นะครับตีเป็น อี พี ที่เจ็ดสิบเจ็ดแล้วกันนะพี่ๆ ชอบรายการไหนก็ปิดมานะครับฟังราคาไม่ทันก็ย้อนคลิปดูนะพี่ๆ อี พี นี้ก็ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ